สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ iphone 6 ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเกม Call of Duty แล้วก็เกม Cover ไฟว์ จะดูว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ iphone 6 สามารถปรับพวกกราฟิก frame rate ได้แค่ไหนนะครับ แล้วผมก็จะบันทึกหน้าจอไปด้วย ดูสิว่าจะไหวหรือเปล่า สำหรับ iphone 6 นะครับ จะเป็นชิป Apple เอ แปด RAM ให้มา หนึ่ง กิก ROM เครื่องนี้จะเป็น สามสิบสอง กิก แบตเตอรี่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ มิลลิแอมป์ หน้าจอขนาด สี่จุดเจ็ด นิ้ว แล้วก็เป็นสถาปัตยกรรมแบบ หกสิบสี่ บิตแล้วนะครับ ทำให้ยังรองรับเกมได้หลายเกมอยู่ ส่วน iOS เพิ่งปล่อยอัปเดตมาใหม่ล่าสุดเมื่อวันที่ผมอัดคลิปนี้ จะเป็น iOS สิบสองจุดห้าจุดสี่ และจะต้องได้อัปเดตเป็น สิบสองจุดห้าจุดห้า แน่นอน เพราะ iOS สิบสองจุดห้าจุดสี่ ยังมีบั๊กอยู่นะครับ จะเป็นบั๊กเกี่ยวกับการแจ้งเตือน ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้ก็อย่าเพิ่งอัพ สิบสองจุดห้าจุดสี่ รอ สิบสองจุดห้าจุดห้า มาก่อนค่อยอัพนะครับ รอให้แก้บั๊กให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวเรามาเริ่มเทสเกมกันเลย แบตเตอรี่ก่อนเทสเกมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เกมแรกเป็น Call of Duty ก่อนเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมเพิ่งฝึกเล่นเกมนี้มาได้สองวัน และผมก็สมัครเป็น ไอ ดี ใหม่เล่นด้วย เดี๋ยวเรา รอโหลดเข้าเกมไปพร้อมๆกัน เข้ามาในตัวเกมแล้วก็เข้ามาดูการตั้งค่ากันก่อน ผมจะเล่นเป็นโหมด เอ็ม พี มาดูการตั้งค่ากราฟิก คุณภาพของกราฟิกก็จะได้แค่ Low หรือต่ำเท่านั้น ส่วน frame rate ได้สูงสุด ที่ medium หรือว่ากลางนะครับ ความกว้างของมุมมองก็ยังเปิดได้อยู่ ต่อไปเป็นการตั้งค่าความไวต่างๆ ซึ่งตัวเครื่องตั้งมาให้อยู่แล้วนะครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าเราจะบันทึกหน้าจอไปด้วย เราจะเริ่มบันทึกหน้าจอตั้งแต่ตอนนี้เลย ตอนตัดคลิปผมก็จะเอาภาพที่บันทึกขึ้นให้ดูด้วยนะครับ นี่ครับบันทึกหน้าจอเรียบร้อย เดี๋ยวตอนเล่นเกมผมจะไม่อธิบายอะไรนะครับ เพื่อจะให้เพื่อนๆได้ดูภาพ ดูกราฟิก ฟังเสียง ดูว่าบันทึกหน้าจอไปด้วยจะกระตุกหรือเปล่านะครับ
Taken the lead. U A V online. Lost the lead.
Contact.
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
Target down. Tango down.
Hostile Predator missile inbound.
Enemy down. Tango down. Target's in sight. Tango down. I'm hurt. Changing mag. Need backup. Tango down. Enemy down.
Enemy U A V spotted.
Target down. Tango down.
Hostile hunter-killer drone inbound.
Sniper.
Be advised, hostile Predator missile inbound.
Reloading.
Grenade! Grenade! Changing mag! Changing mag! Enemy down! Contact enemy down! Need backup! Target down! Enemy down! Target down! I'm hurt!
Hunter killer drone deployed.
Tango down! Enemy contact! Need backup! Target down! I'm hurt!
Be advised, hostile hunter killer drone inbound.
Need backup!
Heads up, enemy U A V spotted.
Need backup! Target's in sight!
มีค่อยเก่งแล้วบ่ เดี๋ยวค่อยเก่ง
สำหรับเกม Call of Duty ก็จะประมาณนี้นะครับ สรุปเล่นได้แล้วก็ค่อนข้างลื่นเลย ขนาดบันทึกหน้าจอไปด้วย เล่นไป แปด นาที แบตเตอรี่ยุบไป หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ๋อ ผมลืมบอกไปว่าเบต้าแบตอยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่บันทึกหน้าจอแบตก็ไม่น่าหมดถึง หกเปอร์เซ็นต์ เต็มที่ก็ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ มาถึงเกมต่อไปที่เราจะเทสกัน ชื่อว่า Cover ไฟว์ เป็นเกมแนว เอฟ พี เอส อีกเกมหนึ่งที่ใช้การยิงเป็นส่วนใหญ่นั่นเอง ก่อนจะเล่นเราก็บันทึกหน้าจอกันก่อน บันทึกหน้าจอเรียบร้อยครับ มาดูในการตั้งค่ากันนะครับ กราฟิกเลือกได้สามระดับเลย ผมจะเลือกสูงสุดคือ High แล้วก็ frame rate ก็เช่นกัน เลือกได้สามระดับ ผมจะเลือกเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate เลย ปรับสูงสุดและบันทึกหน้าจอไปด้วย มาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่าด้วยชิป เอ แปด ตัวเกมจะเป็นด่านต่างๆนะครับ ระดับเราต้องเลือกง่ายสุดอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นไปพร้อมกันเลยครับ สนุกมากนะครับเกมนี้เพื่อนๆลองโหลดมาเล่นกันดูได้ เกมนี้เล่นลื่นมากครับ ปรับทุกอย่างสุดด้วยบันทึกหน้าจอไปด้วย ถือว่า iPhone 6 ทำได้ดีเลย ก็เล่นไป สอง เกมรวมกันประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สรุปว่าจากที่ผมลองโหลดเกมมาเล่นหลายๆเกม iPhone 6 ยังเล่นพวก พับจี Free Fire อาร์ โอ วี ได้อยู่ ถ้าเป็นเกมที่ใช้พื้นที่เยอะๆอย่าง Genshin Impact อย่างนี้เล่นไม่ได้นะครับ แล้วก็ Contra ภาคใหม่ก็เล่นไม่ได้เหมือนกัน iPhone 6 ตอนนี้เหมาะสำหรับเป็นเครื่องสำรอง หรือใครที่ไม่เคยใช้ระบบ iOS มาก่อน ก็ซื้อมาใช้เป็น iPhone เครื่องแรกก็ได้เหมือนกัน หรือจะซื้อมาให้หนูๆน้องๆเอาไว้เรียนออนไลน์ ราคาไม่แพงนะครับ พันกว่าบาทก็มีที่ผมเคยเห็น คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าผมจะมารีวิวโทรศัพท์รุ่นไหน หรือ iPad รุ่นไหนต้องคอยติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ